สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ ท่านผู้ชมคะวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะคะดิฉันนี่มาพร้อมกับเครื่องบินลำนี้นะคะจะมาชวนน้องๆนะคะทำเครื่องบินกันนะคะแล้วก็ลำนี้เนี่ยเป็นเครื่องบินประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะถ้าซื้อเครื่องบินนำเข้าจากต่างประเทศนะคะลำนี้เนี่ย สามพันสองร้อย แต่นี่ทำเองค่ะหกร้อยบาทเองแต่ดิฉันไม่ได้ทำเองนะคะมีคนอื่นเขาทำให้นะคะเดี๋ยววันนี้จะชวนน้องๆมาทำเครื่องบินกันอยากทำไหมคะ เดี๋ยวได้เรียนกันด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะว่าเครื่องบินประหยัดพลังงานลำนี้จะล่อนได้จริงหรือเปล่าด้วยนะคะมาคุยกับคนที่เขาทำกันนะคะคุณพิศฺษฐ์ มิตรเกื้อกูลนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์พิศฤษฐ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะโอ้เครื่องบินสีสันน่าดูทีเดียวนะคะตัวนี้ที่บอกว่าประหยัดพลังงานประหยัดเงินเป็นยังไงคะ
ครับก็คือถ้าเรื่องของประหยัดพลังงานและประหยัดเงินเอาเรื่องประหยัดเงินก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ประหยัดเงินเนี่ยในเครื่องบินลำนี้เนี่ยถ้าไปซื้อจากต่างประเทศเข้ามาในแรกๆนะครับประมาณ สามพันสองร้อย บาท
อือหือ
ต่อลำเลยนะครับแล้วบินแล้วเนี่ยไม่ได้ประหยัดเงินเลยครับบินแล้วหายไปเลย สามพันสองร้อย บาทหายไปทันทีเลย
คือถ้าเกิดหล่นถ้าหักก็เสียหายไปเลย
เสียหายไปเลยครับปีกหักสามร้อยตัวหักสามร้อยอย่างเงี้ยหางหักสองร้อยสิบถ้าเราสร้างเองทั้งลำตรงนี้นะครับปีกหักแค่สิบบาทตัวหักแค่สิบบาทหางหักแค่ห้าบาทเอง
อืม อือหือ อืมซ่อมได้
แล้วเราซ่อมได้แล้วเรามาสร้างรีโมทคอนโทรลเองเนี่ยรวมแล้วทั้งลำบินได้เนี่ยไม่เกินหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาทถึงหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเผื่อนิดหน่อยนะครับซึ่งราคาถูกกว่าเขาเยอะเลย
อืม ค่ะ
แล้วประหยัดพลังงานยังไงในเครื่องบินลักษณะเดียวกันนะครับถ้าเราเป็นเครื่องบินเฉยๆแล้วปีกสั้นกว่านี้เนี่ย
ใช่ อืม
เราจะใช้เวลาบินในการบินอยู่บนอากาศเนี่ยประมาณสักแปดนาทีนะครับแต่
แปดนาทีแบตหมด
แบตหมดครับแต่
ค่ะแล้วลำนี้ล่ะคะ
ลำนี้จะประหยัดกว่าเยอะเลยก็คือเราต่อปีกให้ยาวขึ้นลดลำตัวให้บางลงนะครับก็คือลดน้ำหนักนะครับปีกยาวทำให้เกาะอากาศได้ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยแบตในการใช้แบตเตอรี่เดียวกันเพราะฉะนั้นพอบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วปีกยาวล่อนดีเราไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องบ่อยๆ
อืม อ๋อมันก็จะนิ่งๆเหมือนท่านผู้ชมที่เห็นภาพนิ่งๆอยู่บนท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยเราทดลองบินกันแล้วก็บินแล้วก็บินได้นานกว่า
แต่ นิ่งๆ บินได้นานกว่าครับ
ได้กี่นาทีคะ
ถ้าลำนี้จะได้ตกประมาณยี่สิบนาทีแต่ถ้าผมนำหางไปสอนเด็กๆแล้วให้ให้ให้ปีกสั้นกว่านี้หน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับจะบินได้แค่ไม่เกินแปดนาทีเท่านั้นเองออกแรงนิดนึงนะครับหนึ
นะคะ อ้าวกับเครื่องบินประห่ยัดพลังงานนะคะ
งสองสาม เห็นไหมครับ ลำตัวนิ่งเพราะปีกยาวทำให้เราบินได้ดีเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะได้ร่อนเครื่องบินประหยัดพลังงานกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวชวนน้องๆไปทำกันเลยดีกว่านะไปยังคะ ไป เฮ้ไปเลยไปเลยค่ะ